วิ่งไล่ไก่นะคะ ชอบไล่ไก่ ดูค่ะ เริ่มง่วงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดูสายตานะคะ เริ่มง่วงแล้วค่ะ แต่ไม่ยอมนอน โอ้โห อ๋อ โชว์ท่ายากเหรอ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ สวยสวยสวยค่ะลูก โอ้โห หนูสาบายอซะด้วย อ๋อ สวยค่ะ โอ้ เด็กอะไรบ้ายอ ก็หนูสาไงคะ อ๋อ ไหนใครสวย ขออีกรอบนึงค่ะ ไหนไหน ว้าว โอ้คันเหรอ โอ้ย คัน รู้จักคัน ไหนวันนี้จะโชว์บทไหนคะ วันนี้จะเล่นบทอะไรลูก จะเป็นซุปตากับเขาดีไหมนะ จะส่งเข้าประกวดดีไหมนะ โอ้ มาเกาใหญ่เลย โอ้ จะให้แม่เกาให้ไหมคะ ไหนไหนไหน ดูท่าดิ ไหนไหน ไหน โอ้ ดูสายตานะคะ ง่วงนอนแล้ว ง่วงมากไหมคะ โอ้ย คันใหญ่เลย ไหนคันตรงไหนคะ เดี๋ยวแม่เขาให้อ่ะ คันตรงไหนอ่ะ ชี้บอกใหม่สิ โอ้ คันตาเหรอ โอ้ คันตา ตีบทแตกมากเลยนะลูกเราเนี่ย ไหนไหนไหน ไหนไหน ไหนไหนไหน โอ้โอ้ยโอ้ย ไหน อ่ะ ยกโพสท่าสวยๆ โพสท่าสวยๆ อ่ะ หนึ่ง สอง จะพังคอกอีกแล้ว ในใจคงจะคิดว่า ให้หนูออกไปเล่นข้างนอกหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากออกมาเล่นข้างนอก หนูอยากไปเจอเพื่อนๆแล้วค่ะ ไม่ได้หรอกลูกเอ้ย มันอันตราย เดี๋ยวแม่ปล่อยหนูออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้ ทำไมล่ะแม่คะ ทำไมล่ะคะคุณแม่ ทำไมหนูออกไปข้างนอกไม่ได้ หนูอยากเที่ยวค่ะ ถ้าแม่ไม่ให้หนูออกมาหนูจะพังคอกแล้วนะคะ สาเอ้ยสา อย่าหันตูดมาสิลูก ดูความพยายามของเขานะคะ โอ้ ดูค่ะ โอ้โห พยายามจะเปิดคอกนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห ดูความฉลาดของเขาค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูความพยายามนะคะ พยายามจะเปิดคอกนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห โอ้โห อยากออกมาเล่นมากเหรอคะคุณลูกคะ เปิดทำไม เปิดทำไม ยามใดสิเปิดนี่ หนูแกะเสือกจนเมื่อยละเด้นี่ โอ้ย ดึงบ่ออก ดึงบ่ออก โอ้ย แม่ แม่เจ้าเปิดให้ข่อยแน่ ข่อยอยากออกมาเล่นข้างนอกหลาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ โอ้ ดูพยายามมากเลยนะคะ อยากออกมาเที่ยวข้างนอก เมื่อกี้ ใจหายใจคว่ำเลยนะคะทุกคนค่ะ ฉลาดเกินน้องสุพรรษาไม่มีอีกแล้วค่ะ ถอดไม้ออกเองค่ะ เราก็ ต้องรีบคว้าไม้นะคะ เพื่อที่จะไปปิดไว้เหมือนเดิมดูค่ะ ดูค่ะ เริ่มรู้อีกแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ ไปแล้ว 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องสุพรรษาด้วยค่ะ ดูสายตา ดูสิคะ เขาพยายามเอาตูดเขาจะดันไม้นะคะ เพราะว่า ไม้จะได้หลุดออกมานะคะ พอมันเริ่มหลวมๆปุ๊บเขาก็จะใช้งวงของเขา หรือว่ามือของเขานะคะ ดึง เพื่อถอดไม้ออก ดูสายตาของเขา โอ้โห แม่บ่เปิดคอกให้สิกินไม้เดี๋ยวนี้แหละ โอ้ เครียดแล้ว เครียดแล้ว เครียดเด้นี่บ่เปิดให้จักเที่ยนี่ เปิดให้ทำแม่ เปิดทำแม่ เปิดบ่เปิดนี่ เบรกสิลูก เบรก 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 โอ้ โอ้ ผู้สาวแห้งแท้เนาะ เบรก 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 หาวยังแห้งแท้
มันเน่าไปเยอะ